สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับ ก็จะมารีวิวเจ้าตัว M1911 นะครับ ตัวนี้เป็นงาน WE ตัวนี้จะรอยเยอะหน่อยนะครับให้ดูภายนอกกันก่อน ก็จะถลอกนะครับ ตรงนี้ตรงด้านในนะครับ แล้วก็จะมาเป็นตรงนี้ นะ โอเค ก็รอยค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรอยจากภายนอก แต่ระบบข้างในนี่ปกตินะรอยตรงนี้นะครับท่อในนะครับ มา แล้วก็มาดูที่แมกกาซีน ก็ผ่านสงครามมา หนักหน่วงเหมือนกัน นะครับ ให้ดูระบบนะครับ safe ใช้ได้นะครับ หลังอ่อนใช้ได้ โอเคลั่นไกยังปกติดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ทดสอบยิงกันนะครับผม ก็จะมาถึงเวลาทดสอบยิงเจ้าตัว M1911 งาน WE นะครับ ตัวนี้ก็ ผ่านศึกมาเยอะนะครับ แล้วก็มีรอยถลอก ของการล่อนของสีเคลือบนะครับ 2 จุด นะแล้วก็ตรงท่อในนะครับสไลด์ด้านบนก็ ตัวนี้มันจะเป็นเจนเก่า มันจะเป็นใช้การเขาเรียกว่าอะไรอะ เคลือบนะครับ มันก็เลยเหมือนจะลอก แต่ก็แน่นนะครับ อันนี้คือมันบวม ก็จะมีรอยบวมตรงนี้อีกหน่อยนะครับผมโอเค มาทดสอบยิงกันนะครับ ก็อันดับแรกผมจะใส่ลูกผมจะทดสอบจะเป็นน้ำหนัก 0.20 นะครับ มาตรฐาน นะครับ ตัวนี้จะมีช่องใส่ลูกมาให้ แล้วก็ดึงลงมา แล้วก็ล็อกไว้แบบนี้นะครับ เราก็โหลดลูก ถ้าไม่มี speed load ก็ ใช้มือได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็เอาตัวล็อกขึ้น เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบยิงนะครับผม ในต้นคลิปผมทดสอบระบบไปแล้วนะครับอันนี้ผมจะมาวัดความแรงด้วย281 282 286 283นะครับ ความแรงจะอยู่ที่280นะครับ ไม่เกินนี้ เรียกใช่ไม่เกินนี้ ไม่เกิน290แล้วกันเนาะก็ไว้ยิงสนุกสนุกได้นะครับ โอเคมาให้หมดแม็กเลยนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างปืนปกตินะครับหลังจากเล่นเสร็จแล้วเราก็แม็กออก แล้วก็ถอยสไลด์ลงแบบนี้ ผมย้ำตัวสไลด์ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากเสียตังค่าสไลด์ใหม่เพราะว่าสไลด์ตรงนี้มันแตกได้มันบิ่นได้นะครับทำให้แขวนสไลด์ไม่อยู่ก็เป็นได้นะครับผมแล้วก็สไลด์ลงเสร็จแล้วเราก็ลั่นไก เพื่อเป็นการ save สปริงไกไม่ให้ไกมันค้างแล้วก็ทำให้ตัวค้อนตีวาล์วเนี่ยมันได้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้ท่านใดสนใจก็สามารถทักได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา LINE แอด ลิงก์ใต้คลิปมีนะครับทั้ง Facebook ทั้ง Line แล้วก็ท้ายคลิปก็จะมี QR code ให้สแกนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ